ก็ต้องไปดูนิดนึงผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดมันไม่กล้าตอบเดี๋ยวผิด
อย่างอย่างถ้ากรณีที่มีอัยการสูงสุดอะค่ะยื่นอุทธรณ์คดี
อ๋อถ้ายื่นอุทธรณ์
ครับ
ยื่นถ้ายื่นอุทธรณ์คดีก็
หนึ่งหนึ่งสอง
ครับก็ศาลยังไม่ได้พิพากษาไม่ได้อะไรก็ยังดำเนินคดีอยู่
ไอ้อย่าง
ยัง ยังยังยื่นขอพักโทษได้ใช่ไหมคะ
อ่ายังน่าจะได้นะ
ในกรณี
น่าจะได้
แล้วการพักโทษ
น่าจะได้ผมผมผมตอบโดยที่ผมไม่ได้ไม่ได้ดูกฎหมายนะ
อ๋อ
อันนี้ถามแบบเร็วๆ คือผมงง
ครับอย่าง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 เรื่องการพักโทษเนี่ยครับต้องต้องหนึ่งในสามแล้วก็ต้องติดคุกก่อนหกเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนั้นตามหลัก อันนั้นตามหลักอยู่แล้วก็คือต้องรับโทษก่อน
ครับ
รับโทษก่อนแล้วถึงจะพักโทษได้ อันนั้นก็เป็นหลักปกติ
อ๋อแล้วแล้วแล้วหลักต่ำกว่านี้ไม่มีครับหนึ่งในห้าอะไรนี้ไม่มีเลยครับมีแค่
ก็ ไม่มีครับ ไม่มีครับหนึ่งในสามปกติ
อืมตรงตรงนี้คือ
ด้วยด้วยรายละเอียดเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
อืมตรงนี้ถ้าสมมติได้พักโทษออกมาเนี่ยถ้าตามคุณสมบัติเนี่ยถ้าศาลยังไม่ตัดสินเรื่องคดีหนึ่งสองเนี่ยแต่ยังมีสิทธิ์ในการเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับ
โอ้โหอันนี้ไปไปไกลแล้วหลายเรื่องแล้วพี่ชักงง <laughs> เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดก่อนแล้วกันไม่กล้าตอบเดี๋ยวผิดพลาดไปเดี๋ยวโดนตำหนิอีกไม่ดีนะ
ครับแล้วแล้วท่านเลขาครับเลขาอย่างกรณียึดทรัพย์เนี่ยครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มันมันต้องกระทรวงการคลังต้องทำยังไงต่อครับยึด
กระทรวงคลังต้องทำไงก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรครับ ก็เดี๋ยวก็ไปขอศาลออกหมายบังคับคดีแค่นั้นเอง
ครับแล้วแล้วแล้วทรัพย์สิน
ก็เป็นกระบวนการตามปกติครับ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
ทรัพย์สินนี่คือต้องไปยึดได้จากไอ้ในในกองทรัพย์สินของจำเลยได้เลยแล้วของโจทก์ได้เลยป่ะครับ
ตามปกติเลยครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความเลย
แล้วเงินตัวนี้ถ้าได้มาก็ก็ก็เข้าคงคลัง
ก็เป็นตกเป็นของแผ่นดิน
โอเคครับ
อันนี้ตามตามหลักปกตินะ ไม่ได้เฉพาะเคสนี้ทุกเคสเป็นอย่างนี้หมด
ตามหลักปกติมันใช้เวลานานนะเมื่อศาลตัดสินไปแล้วว่าเงินจะกลับมาเข้าคลังได้นานมาก
อันนี้แล้วแต่เขาไปสืบทรัพย์ แล้วก็ไปบังคับ อันนี้ต้องถามกรมบังคับคดีนิดนึงเนาะ
ได้ครับได้วันเลขา
ขอบคุณนะครับ